วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียม mindset ก่อนที่จะมาเป็น Dev กันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าสำคัญไม่แพ้กับการเขียนโค้ดเลยนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วอยากจะมาเป็น Dev มาฝึกเขียนโค้ดเนี่ยอยากให้ฟังวิดีโอนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะครับเนื่องจากว่าปัญหาตรงเนี้ยเรื่องของ mindset เนี่ยคือเป็นเรื่องที่บางคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับแล้วพอเราไม่ได้มีการปรับ mindset ก่อนที่จะมาเป็น Dev เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาบางอย่าง แล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะไม่รู้วิธีแก้ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังนะว่ามี mindset อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องเข้าใจต้องเปลี่ยน mindset ให้กับตัวเอง ในการที่เราจะมาเป็น Dev นั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาดูสไลด์ตรงนี้กันเลยนะครับผมเตรียม mindset ก่อนมาเป็น Dev นะครับซึ่งการเตรียม mindset หรือว่าความคิดของเราอ่ะชุดความคิดก่อนที่เราจะก้าวมาเป็น developer เป็นนักพัฒนาเนี่ยซึ่งสำคัญมากนะครับสำคัญพอๆกับการเรียนรู้ภาษา programming หรือว่าเครื่องมือต่างๆเลยนะครับเพราะว่าทักษะทางเทคนิคเนี่ยมันสามารถเรียนรู้แล้วก็ล้าสมัยได้ใช่ไหมแต่ว่า mindset ที่ถูกต้องเนี่ยมันคือสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตในสายงานนี้ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะว่ามี mindset อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องเข้าใจนะต้องเตรียมพร้อมให้กับตัวเองนะครับก็มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยคือนักแก้ปัญหานะอันเนี้ยจะบอกว่ามันคือหัวใจหลักของอาชีพนี้เลยนะครับเพราะว่างานของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเขียนโค้ดแต่มันคือการแก้ปัญหาโดยที่มีโค้ดเนี่ยเป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยจะติดกับดักว่าต้องเขียนโค้ดให้ดีให้สวยนะครับหรือว่าใช้เทคโนโลยีล่าสุดนะครับจริงๆเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องรักการวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อนนะแล้วก็หาวิธีที่จะแตกย่อยปัญหาออกมาเป็นส่วนเล็กๆที่มันจัดการได้นั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละก็คือเป็นเป้าหมายหลักของการเป็น Dev ของอาชีพนี้เลยนะครับแล้ว mindset ที่ผมอยากจะให้ทุกคนมีกันเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะครับ mindset ก็คือฉันไม่ได้ถูกจ้างมาให้เขียน React แต่ฉันถูกจ้างมาให้แก้ปัญหา user interface ของลูกค้านะครับอันนี้สามารถเอาไปใช้กับเทคโนโลยีอะไรก็ได้นะก็คือเราเนี่ยไม่ได้ถูกจ้างมาให้เขียนภาษานั้นภาษานี้แต่ว่าถูกจ้างมาให้แก้ปัญหานั่นเองนะอย่างเช่นถ้าเป็น Front End เนี่ยก็อาจจะเขียน React เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของ UI นะครับทำให้ UI มันดีมันมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็น Back End เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะเราก็ถูกจ้างมาให้แก้ปัญหาในการทำระบบให้มันเชื่อมโยงกับธุรกิจอะไรต่างๆนะครับผมก็นี่แหละนะครับคือ mindset แรกเลยนะครับที่อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจกันก็คือเราเนี่ยคือนักแก้ปัญหานั่นเองนะ problem solver นะครับ จากนั้นนะครับต่อไปนะครับ mindset ที่2นะครับก็คือเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับหรือว่า lifelong learner นะครับ ตรงนี้นะครับวงการเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเป็นเครื่องมือเป็น library ที่เราเนี่ยเรียนรู้มานะครับ บางทีเนี่ยภายใน 6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวใหม่ หรือว่ามีการอัปเดตใช่ไหมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเป็นนักเรียนรู้นะต้องตามติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตามที่เขามีการอัปเดตนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนจบหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งแล้วหยุดเรียนรู้ได้เลยนะครับ เราจะต้องมีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ยึดติดกับเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งจนเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องพร้อมเรียนรู้ภาษาใหม่framework ใหม่ๆ หรือว่าคอนเซปต์ใหม่อยู่เสมอนะครับผม แล้วก็ mindset ที่อยากจะให้ทุกคนมีเนี่ยก็คือฉันไม่รู้ทุกอย่างและนั่นก็คือเรื่องปกตินะอันนี้คือสำคัญมากนะครับ ตรงเนี้ยปัญหาหนึ่งที่ผมมักจะเจอในหลายๆคนนะ มีคนมาปรึกษานะครับ ก็คือการที่รู้สึกว่าเราเนี่ยรู้น้อยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องใช่ไหมนะครับ ในการเป็น dev มันมีเทคโนโลยีมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับความรู้สึกพวกนี้นะว่ามันไม่เป็นอะไรนะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วการเป็น dev เนี่ยมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะนะ แต่ว่าการที่เราไม่รู้อะไรบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไรนะ ไม่ได้แปลว่าเราแย่หรือว่าเราห่วยอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ อันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจเลยนะ เกี่ยวกับ mindset ตรงนี้นะครับ ต่อให้เราไม่รู้อะไรก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ เรื่องไหนไม่รู้เราค่อยไปเรียนรู้ทีหลังก็ได้ อยากให้คิดอย่างนี้ มี mindset อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาพูดเรื่องต่อไปนะ ก็คือจงคุ้นเคยกับความล้มเหลวแล้วก็บั๊กนะครับ embrace failure and bugs นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการเป็น Dev เนี่ยเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ debug ก็คือการแก้บั๊กนะครับ ซึ่งเราจะใช้เวลาตรงเนี้ยเยอะมาก บางทีมากกว่าการเขียนฟีเจอร์ใหม่ หรือว่าเขียนโค้ดบางครั้งนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าการเขียนโค้ดครั้งแรกเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาผิดพลาดเจอ error ติดบั๊กอะไรพวกนี้นะครับ แล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับผม ซึ่ง mindset ที่สำคัญเนี่ยก็คือ growth mindset นะครับ หรือว่าการมี mindset แบบที่มันเติบโตได้นะฮะหรือว่า mindset ที่มันพัฒนาได้นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมองว่าบั๊กแล้วก็ความผิดพลาด error ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคลนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าจงมองว่าบั๊กแล้วก็ความผิดพลาด error ต่างๆ มันไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคล แต่ว่ามันคือปริศนาที่รอการแก้ไขนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอบั๊กนะก็อย่าเพิ่งท้อแท้หรือว่าหงุดหงิดนะครับ ให้มองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้ว่าระบบเนี่ยทำงานยังไงนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ให้มันลึกซึ้งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ mindset ที่อยากจะให้ทุกคนมีเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะฮะโค้ดไม่ทำงานไม่ได้แปลว่าฉันห่วย มันแค่แปลว่ายังมีบางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออยากให้คิดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเองก็จะเจอบ่อย เพราะว่าก็จะมีคนมาปรึกษาอย่างน้องๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนเลยนะที่มาฝึกเขียนโค้ดก็เนี่ยแหละไปเจอบั๊กติด error หรือบางคนไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็จะ รู้สึกท้อรู้สึกตัวเองแย่อะไรเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยทุกคนต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองให้ได้นะครับ ว่าการที่เราเขียนโค้ดบางทีแบบ run ครั้งแรกแล้วมันติดบั๊กมันเจอ error เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปแบบรู้สึกแย่นะฮะ พยายามฝึกที่จะคุ้นเคยกับมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่า error เนี่ยมันจะต้องเจอตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดตัวเองว่า error เนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลว เราก็จะรู้สึกว่าเราท้ออยู่ตลอดนะ หรือว่าบางทีรู้สึกหงุดหงิดนะครับ จริงๆมันมีบ้างแหละนะครับ บางทีติดปัญหาก็อาจจะมีความหงุดหงิดบ้าง แต่ว่าอย่าได้ไปคิดว่าเราเนี่ยแย่หรือว่าล้มเหลวมากๆนะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ ก็นี่แหละอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะ เปลี่ยน mindset ตรงนี้ว่าโค้ดไม่ทำงานไม่ได้แปลว่าฉันห่วยนะครับ แต่ว่ามันแค่มีบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของความละเอียดรอบคอบนะครับหรือว่าก็คือ attention to detail นะครับ ตรงเนี้ยในโลกของการเขียนโปรแกรมนะครับ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ก็มายกตัวอย่างกันอย่างเช่นบางคนเนี่ยคือพิมพ์ผิดแบบพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผิดนะฮะ ซึ่งพอเราพิมพ์ผิดพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นตัวแปรคนละตัวเลย แล้วบางทีอาจจะ error นะครับ หรือบางทีเนี่ยเราลืมเครื่องหมาย semicolon หรืออาจจะเป็นการลืมคอมมาแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ทั้งโปรแกรมเนี่ยมันพังเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าการเว้นวรรคพวกเนี้ยบางทีบางคนเว้นวรรคผิดในไฟล์ config ก็อาจจะทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยล่มใช้งานไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นความละเอียดรอบคอบก็คือใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็จะต้องมีในการทำงานสำหรับการเป็น dev นะครับ ซึ่ง mindset ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับมี mindset ตามนี้เลยก็คือ จงเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็ละเอียดรอบคอบนะครับ ตรวจสอบงานของตัวเองซ้ำๆก่อนที่เราเนี่ยจะส่งมอบนะครับผมอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยคนที่เขียนโค้ดเนี่ยนะครับแล้วเจอ error เจอปัญหาเนี่ยบางครั้งเขียนผิดเอง อันนี้เจอมาเยอะเหมือนกันนะครับมีหลายๆคนมาปรึกษาเรื่องของเนี่ยเขียนโค้ดแล้ว run ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับเวลาเจออย่างเงี้ยนะครับก็จะบอกคนที่เจอปัญหาแบบนี้เสมอว่าลองเช็คโค้ดดูดีๆอีกรอบนะครับ 99% นะ99%ก็คือเขียนผิดเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมีความละเอียดรอบคอบนะในการเขียนโค้ดบางครั้งอาจจะเขียนผิดต้องเช็คดูดีๆนะครับโอเคนะครับทีนี้มาพูดถึงส่วนต่อไปก็คือเรื่องของความขี้เกียจนะครับเราขี้เกียจให้ถูกที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเชื่อว่า dev ทุกคนเนี่ยมีความขี้เกียจอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราจงใช้ความขี้เกียจให้ถูกที่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปทำงานบางทีเนี่ยมันมีงานบางงานต้องทำซ้ำๆเดิมๆใช่ไหมนะครับเราก็อาจจะใช้ความขี้เกียจตรงนี้ให้มันถูกต้องก็คือเราอาจจะหาวิธีการที่เขียนสคริปต์หรือว่าทำให้มันทำงานอัตโนมัติก็คือ automate มันนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราไปเขียนโค้ดแล้วยกตัวอย่างเราทำ front end นะครับแล้วทีเนี้ยมันจะมี component หรือว่า ส่วนของ UI บางส่วนเนี่ยที่มันสามารถที่จะนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะครับ เราก็อาจจะสร้างเป็น component แล้วก็เอามาใช้ในทุกๆหน้าอะไรแบบนี้นะเนี่ยแหละ เราก็จะได้ไม่ต้องเขียนใหม่ทุกรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปตรงกับหลักการ DRY หรือว่า don't repeat yourself นั่นเองนะครับผม นี่แหละก็คือเวลาที่เราเนี่ยขี้เกียจถูกที่นะครับ มันก็จะผลักดันให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็นวัตกรรมที่มันดีขึ้นนะครับ ก็จงขี้เกียจให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ซึ่ง mindset ที่อยากให้ทุกคนมีก็คือนี่แหละ ก็คือหาวิธีที่ดีกว่าอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เอามาใช้ช่วยในการทำงานซ้ำๆนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่าลืมขี้เกียจให้ถูกที่นะครับ โอเคนะครับทุกคนจากนั้นสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ทำงานเป็นทีมนะครับ communication and collaboration นะฮะอันนี้ก็สำคัญมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการเป็น Dev เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะนั่งเขียนโค้ดอยู่ในมุมมืดอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องสามารถที่จะอธิบายเรื่องเทคนิคที่มันซับซ้อนให้กับคนที่ไม่ได้รู้เทคนิคอย่างเช่นแบบ PM ลูกค้าดีไซเนอร์เนี่ยเข้าใจได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะต้องอ่านโค้ดของคนอื่นนะหรือสามารถที่จะอธิบายโค้ดของเราเนี่ยได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงจะต้องเปิดใจรับคำวิจารณ์โค้ดของเราก็คือ code review จากทีม โดยที่ไม่มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวให้ได้นะครับผมอันนี้ก็สำคัญมากๆนะ mindset ที่อยากจะให้ทุกคนมีเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะครับโค้ดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือโค้ดที่คนอื่นในทีมเนี่ยอ่านเข้าใจ แล้วก็สามารถแก้ไขต่อได้นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารนะครับ ก็อย่างที่บอกมาว่าการเป็น dev เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็น introvert เออนะครับ เพราะว่า dev ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ คือแบบพูดไม่เก่งหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆเนี่ยการเป็น introvert ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไม่คุยกับใครหรือว่าคุยไม่เป็นนะครับ จริงๆอ่ะมันควรเป็นทักษะพื้นฐานเลย ก็คือเป็น soft skill ที่เราควรจะต้องมีให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพูดไม่เก่ง คุยไม่เก่ง หรือว่าอธิบายไม่เก่งเนี่ยเราสามารถฝึกได้นะ ก็จะมี growth mindset ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วเราสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ดีเนี่ยงานมันก็จะมีประสิทธิภาพนะ เพราะว่าทำงานด้วยกันชัดเจนรู้เรื่องนะครับผมก็อาจจะลดปัญหาได้เยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนทีนี้สรุปนะครับก็คือทักษะการเขียนโค้ดหรือว่า hard skills เนี่ยนะครับมันจะพาเราไปสู่การสัมภาษณ์งานได้หรือว่าทำงานได้นะ แต่ว่า mindset หรือว่า soft skills เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในอาชีพ developer ในระยะยาวนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะที่อยากจะฝากทุกคนในวิดีโอนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ